ค่ะสำหรับเคสนี้นะคะก็คือชื่อน้องจูดิกนะคะ จูดิกเนี่ยเป็นแมวเปอร์เซียสีเทานะคะ หมอบอกเลยนะคะสำหรับเคสไหนที่เป็นเปอร์เซียแล้วเป็นสีเทาเนี่ย ก็จะเป็นอะไรออกแนวที่จะเป็นสังคตังง่ายมากสำหรับแมวสีนี้นะคะ เนี่ยอันเนี้ยก็เริ่มเป็นสังคตังแล้วก็เลยเออแบบหวีให้เจ้าของเขานิดนึงนะคะเออน้องจูดีเนี่ยเขาจะเป็นแมวที่แบบห่วงเนื้อห่วงตัวแล้วก็ออกแนวดุดุขู่ๆนิดนึงนะคะเออวันนี้น้องมา ทำวัคซีนประจำปีนะคะ ก็จะมาทำวัคซีนตรงเวลาเป๊ะทุกปีแหละนะคะ แล้วก็ นอกจากทำวัคซีนเราก็ยังมีการหยอดยานะคะ เพื่อป้องกันพวกหมัดด้วยนะคะ ที่ต้องใส่คอลล่าน้องเนี่ยนะคะ เพราะว่า เพื่อป้องกันไม่ให้น้องอะนะคะ กัดเจ้าของค่ะ <laughs> นะคะ เออ น้องไม่ใช่แมวที่ดิ้นแบบอะไรมากมายนะ แต่เป็นแมวที่กัดเจ้าของอยู่เหมือนกัน เราก็เลยใส่คอลล่านะคะ เพราะว่าเอ่อการทำงานเนี่ยนะคะ เราจะต้องไม่มีใครเจ็บตัวโดยเด็ดขาดนะคะ อันนี้คือปณิธานของหมอเลย จะไม่มีใครเจ็บตัว ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของหรือหมอหรือคนจับนะคะ ทุกคนจะต้องปลอดภัยค่ะ